เพียง10วันหลังจากที่นายปรีดีเดินทางกลับสยามเพื่อรับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีอีกครั้งหลังถูกต้องสงสัยว่าเป็นคอมมิวนิสต์ในที่สุดพระองค์เจ้าบาวรเดชได้นำกองกำลังคณะกู้บ้านกู้เมืองที่นครราชสีมามาประชิดพระนครที่ทุ่งดอนเมืองในวันเดียวกันนั้นเองพันเอกพระยาศรีสิทธิ์ที่สงครามดินท่าราบผู้ก่อตั้งกองทัพน้ำเงินได้มีหนังสือถึงพระยาพหลเพื่อยื่นคำขาดให้คณะรัฐมนตรีลาออก เพราะไม่ได้ปฏิบัติตามนโยบายต่อต้านคอมมิวนิสต์ดังที่ได้ประกาศไว้แต่กลับให้การสนับสนุนคอมมิวนิสต์อย่างเต็มที่การคิดก่อการปฏิวัติของพระยาศรีสิทธิ์ที่สงครามและพระองค์เจ้าบาวรเดชเพื่อเปลี่ยนกลับไปสู่ระบอบกษัตริย์ในครั้งนี้แม้ว่าจะมีความพยายามปิดบังสักเท่าใดแต่รัฐบาลฝ่ายคณะรัษฎรกลับรู้แผนการก่อการปฏิวัติที่จะเกิดขึ้นในวันที่1 1ตุลาคม2 4 7 6ล่วงหน้าถึง2วัน เรื่องการก่อปฏิวัติเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องเกินคาดเดาเพราะคณะราษฎรมองเห็นความเป็นไปได้ที่จะเกิดการต่อต้านด้วยกำลังจากฝ่ายนิยมระบอบกษัตริย์มาตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475แล้วเมื่อมีข่าวลือสะพัดเกี่ยวกับกองทัพน้ำเงินจึงทำให้ทราบได้โดยง่ายว่าจะมีการปฏิวัติขึ้นอีกครั้งและพอจะคาดเดาได้ว่าใครเป็นสารตั้งต้นแต่แรกเนื่องจากวันที่2มิถุนายน2476 ช่วงรัฐบาลพระยามโนนั้นนายประยูนพมรมนตรีได้ทําตัวเป็นสายรับสองหน้าแอบนําข่าวไปบอกหลวงพิบูลสงครามถึงเรื่องที่พระยาศรีสิทธ,ธทิสงครามในทหารผู้จงรักพักดีมีแผนที่จับปฏิรูปกองทัพโดยปลดกําลังพลสายคณะราษฎรออกแล้วยกทหารสายจงรักพักดีขึ้นอันเป็นเหตุให้หลวงพิบูลและพระยาพหนทําการรัฐประหารล้มรัฐบาลพระยามโน ไดบันทึกของนายประยูนยได้ยอมรับว่าหลวงพี่บูนบอกกับตนว่าประยูนยจำเป็นต้องทำไม่มีทางเลี่ยงเพราะเจ้าคุณสีสิทธิ์ที่สงครามเล่นไม่ซื่อหักหลังเตรียมสั่งย้ายนายทหารผู้กุมกำลังทั้งกองทัพพวกกรอบการจะถูกตัดตีนมือและถูกฆ่าตายในที่สุดและนายประยูนยังได้บันทึกไว้อีกว่าต่อมาอีกสองสามวันท่านเจ้าคุณสีสิทธิ์ที่สงครามมาหาข้าพเจ้าที่บ้านบางซื่อหน้าเฮี้มเกรียม ตาแดงก่ำเป็นสายเลือดนั่งกัดกรามพูดว่าหลวงพี่บูลสงครามเล่นสก,กรปรกท่านจะต้องกำจัดจะต้องฆ่าหลวงพี่บูลสงครามแต่จะต้องดูเหตุการณ์ไปก่อนถ้าหลวงพี่บูลล่วงเกินพระเจ้าแผ่นดินเมื่อใดท่านเป็นลงมือเด็ดขาดดังนั้นเมื่อทําการรัฐประหารสําเร็จหลวงพิบูลที่อยู่ฝ่ายพระยาพหลได้ใช้โทระย้ายผู้จงรักภักดีอย่างพระยาศรีสิทธิ์ที่สงครามไปทํางานในกระทรวงธรรมการแทนที่จะคุมกองกําลังหลัก จึงพอจะคาดเดาพฤติกรรมได้ว่าหากจะมีการเคลื่อนไหวนอกกองทัพก็คงหนีไม่พ้นพระยาศรีสิทธิ์ที่สงครามเป็นแน่ส่วนพระยาทรงสุรเดชและพระประสาทพิทยายุทธที่เคยสนับสนุนฝ่ายพระยามโนโมในที่สุดก็ได้กลับมารับราชการหลังจากที่พระยาพระโนเป็นรัฐบาลแต่ก็ต้องเดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศทําให้หลุดวงโครจเรเหตุการณ์ปฏิวัติตสีน้ําเงินครั้งนี้ดังนั้นการที่คณะกู้บ้านกู้เมืองตั้งความหวังไว้ว่า ทหารบกบางส่วนในพระนครที่พักดีต่อพระยาทรงสุรเดชจะให้การสนับสนุนตนกลับกลายเป็นว่าทหารบกส่วนนี้ได้วางเฉยและเป็นทีว่าได้ปล่อยข่าวแผนการของคณะกู้บ้านกู้เมืองให้หลวงพิบูลทราบนับเป็นปัจจัยที่ทําให้ฝ่ายกองทัพน้ําเงินมีกําลังน้อยกว่าที่คาดฝ่ายรัฐบาลคณะรัษฎรทราบถึงการเคลื่อนไหวของฝ่ายคณะกู้บ้านกู้เมืองได้อย่างไรเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อพระยาพระโหนเดินทางไปตรวจเยี่ยมมณฑลฐานราชบุรี จู่ๆเรืออากาศโทขุนสวัยมัญยากาศหนึ่งในสมาชิกรับของคณะกู้บ้านกู้เมืองได้นําเครื่องบินลงจอดและยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้แก่พลตรีพระยาสุรพันธ์ทเสนีสมุหาเทศาพิบาลมณฑลและแจ้งว่าเป็นสารจากพระองค์เจ้าบาวรเดชพระยาพหลที่เห็นเหตุการณ์ต่อหน้าก็สามารถคาดเดาได้ว่าเป็นสารที่ส่งมาเพื่อเชิญชวนให้ก่อการปฏิวัติจึงรีบเดินทางกลับพระนครในวันรุ่งขึ้นเพื่อดำเนินการรับมือต่อต้อตานทันที แต่การจะหยุดยั้งนั้นก็ไม่ทันเสียแล้วรถกองทัพน้ําเงินจากโคราชเริ่มมีการเคลื่อนไหวตามบันทึกของหม่อมราชวงศ์นิมิตมงคลนวรัตหนึ่งในคณะผู้ก่อการได้บันทึกเรื่องราวตอนนี้ไว้ในหนังสืออัตชีวประวัติของตนว่าแท้ที่จริงแล้วแผนการจะเริ่มขึ้นในวันที่10ตุลาคมโดยจะลงมืออย่างรวดเร็วแต่เมื่อปฏิบัติจริงกลับถูกเลื่อนออกไปหนึ่งวันเป็นวันที่11 จึงเปิดโอกาสให้ฝ่ายรัฐบาลมีเวลาตั้งตัวติดและโต้กลับอย่างรวดเร็วแต่ไม่ว่าจะอย่างไรรัฐบาลจะไหวตัวทันแล้วหรือไม่กองกำลังทหารโคราชก็เกิดการลุกฮือขึ้นทำการยึดอำนาจรัฐในวันที่11ตุลาคมจริงๆทหารกลุ่มหนึ่งพร้อมอาวุธครบมือเข้ายึดสารากลางจังหวัดนครราชสีมาโดยการนำของหลวงชาญิคมนายตำรวจนอกราชการและได้เข้าคุมตัวผู้ว่าราชการจังหวัด เจ้าหน้าที่กองคลังทั้งยังคุมตัวหลวงเดชาชาติวงศ์เจ้าหน้าที่กองรถไฟหลวงและนําไปคุมตัวไว้ที่กองทหารรวมกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดอีกหลายคนที่กองทหารโคร,ราชพระองค์เจ้าบาวรเดชได้แจ้งกับข้าราชการในเมืองโคร,ราชว่าที่พระนครเกิดเหตุร้ายรัฐบาลจะระบอบคอมมิวนิสต์มาใช้และยกเลิกไม่ให้มีพระมหากษัตริย์จึงต้องนำทหารเข้าไปปราบปราม ขอให้ข้าราชการจงปฏิบัติหน้าที่ไปตามปกติอย่าได้ทําการใดๆเป็นที่ขัดขวางคณะก่อการเป็นอันขาดจากนั้นได้ปล่อยให้ข้าราชการชั้นผู้น้อยไปปฏิบัติหน้าที่แต่ยังคุมตัวพระขจัดทารุณกรรมผู้บังคับการตํารวจคนครราชสีมาและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไว้ขณะที่ชาวเมืองโคราชกําลังสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นั้นทหารของฝ่ายรัฐประหารได้ดดําเรินอาวุธยุโทโธปกรณ์พร้อมกําลังพลจํานวนมาก ไปขึ้นรถไฟที่สถานีจิระโคราชในตอนเช้าตรู่ของวันที่ส1ตุลาคมโดยใช้ขบวนรถไฟถึง3ขบวนเพื่อเป็นทับหน้าเดินทางเข้าพระนครแต่พระยาพะหลผู้รู้ข่าวแต่ต้นเกิดไหวตัวทันจึงส่งกำลังตำรวจสันติบาลในความควบคุมของพันตำรวจโทรพระกาจกลางสมรขึ้นรถไฟขบวนพิเศษมุ่งหน้าไปยังนครราชสีมาแต่มาถึงแค่กลางทางก็ได้ประจันหน้ากับขบวนรถไฟของกองกำลังฐานฝ่ายพระองค์เจ้าบาวรเดช และเกิดการประทะกับฝ่ายตำรวจของรัฐบาลที่ปากช่องฝ่ายคณะปฏิวัตริะระดมยิงฝ่ายตำรวจทันทีกระสุนได้เปิดชีวิตร้อยตำรวจโทขุนประดิษฐ์สกลการกับดาบตำรวจทองแก่นอบเชยและพลตำรวจอีกสองนายและได้รับบาดเจ็บอีกหลายนายการยิงต่อสู้ดำเนินไปไม่นานตำรวจทั้งหมดก็ต้องยกธงขาวเพราะกำลังและอาวุธสู้ฝ่ายผู้ก่อการไม่ได้จึงตกอยู่ในความควบคุมของทหารฝ่ายผู้ก่อการ บ่ายสองโมงของวันนั้นทหารฝ่ายปฏิวัติได้เข้ายึดพื้นที่ดอนเมืองและแนวครองลังสิทธิ์ไว้โดยจัดตั้งกองบัญชาการใหญ่ที่สมโมสรทหารอากาศโดยมีพระองค์เจ้าบาวรเดชเป็นแม่ทัพใหญ่ภายในกองบัญชาการประกอบด้วยผู้บัญชาการรบได้แก่พระยาทรงอักษรพระยาจินตาจักรรัฐหม่อมเจ้าสิทธิพรพันเอกเทพสงครามเป็นเสนาธิการพันเอกพระยาศรีสรสัก์ พันเอกพระยาฤทธิรงค์รณเฉตพันโทรพระปัจจนึกพินาศพันตรีหลวงโหมชิงชัยพันตรีหลวงพลหานสงครามและในเวลาเดียวกันนั้นก็ได้ส่งนาวาอากาศเอกพระยาเวหาสยานศิลปสิทธิ์นาวาอากาศโทรพระยาเทเวศอำนวยฤทธิ์และเรือเอกสนอรักธรรมเป็นคนกลางถือหนังสือของพระองค์เจ้าบาวรเดชไปเจรจากับรัฐบาลโดยยื่นเงื่อนไขทั้งหมด6ข้อคือ 1. ต้องจัดการในทุกทางที่จะอำนวยผลให้ประเทศสยามมีพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญช่วงกรปาวสาร 2. ต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญโดยแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการตั้งและถอดถอนคณะรัฐบาลต้องเป็นไปตามเสียงของหมู่มาก 3. คข้าราชการซึ่งอยู่ในตำแหน่งประจำการทั้งหลายและพลเรือนต้องอยู่นอกการเมืองและตำแหน่งฝ่ายทหาร ตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือลงไปต้องไม่มีหน้าที่ทางการเมือง 4. การแต่งตั้งบุคคลในตำแหน่งราชการจะต้องถือคุณวุิและความสามารถเป็นหลักไม่ถือเอาความเกี่ยวข้องในทางการเมืองเป็นความชอบหรือเป็นข้อรังเกียจในการบรรจุเลื่อนตำแหน่ง 5. การเลือกตั้งผู้แทนราษฎรประเภทที่สอต้องถวายให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเลือกจริงๆ 6. การปกครองกองทัพบกจะต,ต้องให้มีหน่วยผสมตามหลักยุทธวิธีเฉลี่ยอาวุุสําคัญแยกกันไปประจําตามท้องถิ่นมีให้รวมกําลังไว้เฉพาะแห่งใดแห่งหนึ่งและสุดท้ายด้วยขอพระราชทานอภัยโทษแก่คณ,ณะของตนเองแต่ทางฝ่ายรัฐบาลกลับแต่งตั้งหลวงพี่บูร์เป็นผู้บัญชาการกองกาลังผสมและได้ส่งหลวงเสรีเริงฤทธิ์ไปเป็นตัวแทนฝ่ายรัฐบาลในการเจรจาให้ฝ่ายคณะปฏิวัติเลิกราไปเสีย และจะขอพระราชทานอภัยโทษให้เมื่อรัฐบาลไม่ตอบสนองข้อเรียกร้องฝ่ายคณะกู้บ้านกู้เมืองจึงจับตัวหลวงเสรีเรื่องฤทธิ์ไว้เป็นตัวประกันในตอนขั้นของวันที่11นั้นเองฝ่ายปฏิวัติได้ออกถแถลงการยื่นคำขาดใจความว่าการที่คณะรัษฎรยึดก,การปกครองประเทศเมื่อเช้าตรู่ของวันที่24มิถุนายน2475บังคับให้พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้อยู่ใต้กฎหมายเป็นต้นมาแล้วคณะก่อการเหล่านี้ได้ใช้อำนาจอันไม่เป็นธรรมหลายประการมีการบริหารบ้านเมืองโดยเอาแต่คณะก่อการเข้ามามีอำนาจในการปกครองส่วนพวกอื่นๆได้ถูกปลดออกไปรัฐบาลนี้ปล่อยให้มีการหมิ่นพระบรมเดชาพระมหากษัตริย์โดยให้มีการฟ้องร้องในหลวงเรียกนายปรีดีกลับจากฝรั่งเศสเพื่อเตรียมการจะเปลี่ยนแปลงเป็นสาธารณรัฐคอมมิวนิสต์ คณะรักชาติจึงต้องเข้ายึดอำนาจการปกครองเสียใหม่ให้รัฐบาลลาออกภายในหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่ปฏิบัติตามทางฝ่ายคณะกู้บ้านคู่เมืองจะยกกำลังเข้าบังคับและจะเข้ายึดการปกครองชั่วคราวจนกว่าจะได้ทรงพระกรุณาปวดกล้าวให้ตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นใหม่ซึ่งไม่มีนายทหารประจำการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยฝ่ายรัฐบาลยังคงยืนกรานปฏิเสธข้อเรียกร้องทั้งหมดพระยาพหล ได้ออกแถลงการเพื่อเป็นการโต้กลับใจความว่าพระองค์เจ้าบาวรเดชพระยาศรีสิทธิ์ที่สงครามพระยาเทพสงครามเป็นกบฏต่อแผ่นดินและพยายามล้มล้างระบอบประชาธิปไตยขอเลิกรัฐธรรมนูญและสถาปนาการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชดังเดิมจึงขอให้กบฏเข้ามอบตัวเพื่อโทษหนักจะได้เป็นเบาแต่กลับไม่ได้คําตอบรับใดๆจากคณะปฏิวัติ เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างปฏิเสธข้อเรียกร้องของฝั่งตรงข้ามสิ่งเดียวที่จะสามารถทำได้ในเวลานั้นก็คือการเปิดสงครามเต็มรูปแบบฝ่ายคณะกู้บ้านกู้เมืองจึงเคลื่อนพลเข้าป,ปะทะที่พระนครในทันทีตัดภาพกลับมาก่อนที่พระองค์เจ้าบรวรเดชจ,จะก่อการปฏิวัตินั้นทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารัไพพรนณีพระบรมราชินีได้เสด็จแปลพระพระชาชฐานไปประทับ ณพระราชวังไกลกังวลและเมื่อเกิดเหตุขึ้นพระองค์ก็ยังคงประทับอยู่ที่หัวหินพร้อมๆกับที่พระยาพระหลออกแถลงการการก่อปฏิวัติของพระองค์เจ้าบาวรเดชทางฝั่งพระนครหม่อมเจ้าหญิงพูลพิสมัยดิสกุลได้บันทึกเหตุการณ์ทางฝั่งหัวหินไว้ว่าจนวันที่11ตุลาคมพศ2476เรากำลังนั่งดูหนังฉายอยู่ในพระราชวังไกลกังวลยังไม่ทันจะจบเรื่อง ไฟฟ้าก็เปิดพรึบขึ้นเฉยๆพอมองดูด้วยนึกว่าเครื่องเสียหรือฟิล์มขาดก็เห็นในหลวงกําลังเปิดโทรเลขออกทรงอ่านอยู่บนพระเก้าอี้แล้วทรงหันมาอย่างเสียพระชาลือไทยตรัดดังๆบอกเสด็จพ่อว่าหลวงพิบูลสงครามโทรเลขมาบอกว่าพระองค์เจ้าบาวรเดชยกกองทัพลงมายึดดอนเมืองไว้แล้วหม่อมฉันก็ได้ห้ามเขาแล้วเขาไม่เชื่อจะทําอย่างไรก็จะตอบได้แต่ว่า มีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งเท่านั้นแล้วราชเลขาก็เข้าไปเฝ้าเพื่อเขียนและส่งโทรเลขตอบในทันทีต่อจากนั้นก็ไม่มีใครมีใจอยู่ที่หนังฉายโจทย์กันจอกแจกด้วยความเห็นว่าสนุกดีบ้างวิตกถึงเหตุการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปบ้างกันเป็นหมู่ๆแต่ในหลวงนั้นดูทรงพระวิตกและเสียพระราชารือไทยมากจริงๆคำว่ารัฐบาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งหายไปนานแล้วก็กลับมากู่กล้องอยู่ทุกวันแล้วส่งโทรเลขส่งคนมากราบทูลขอเชิญเสด็จในหลวงให้กลับเข้ามายัางกรุงเทพแต่อย่างเดียวส่วนท่านประวรเดชก็ให้เรือบินไปทิ้งหนังสือกราบทูลว่าพวกตัวไม่ได้เป็นขบฏต่อพระองค์ขอเชิญเสด็จขึ้นไปประทับเสียทางโคราชเพราะที่ยกลงมานี้ก็เพื่อจะบังคับให้รัฐบาลน,นี้เปลี่ยนแปลงการกระทําต่างๆบางข้อถ้ารัฐบาลไม่ยอมตาก็จําจะต้องใช้กําลังให้สําเร็จ ได้หลวงทรงฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทรงมีลายพระชหัตถึงพระยาพระหลด้วยพระองค์เองเป็นสามหน้ากระดาษทรงวิงวอนขอว่าอย่าให้มีการฆ่าฟันกันในระหว่างคนไทยในรัชการของพระองค์เลยและทางท่านปรวรเดชก็บอกมาว่าเขาไม่ได้เป็นขบฏข้อความที่เขาจะขอเปลี่ยนมาก็มีทางจะตกลงกันได้ด้วยดีฉะนั้นขอให้ทั้งสองฝ่ายแต่งผู้แทนมาพูดจาก,กันที่หัวหิน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยินดีจะเป็นคนกลางให้เรื่องสงบลงได้อย่างปรารถนาลายพระราชหัต์ฉบับนี้ทรงเขียนอยู่เกือบตลอดคืนเพราะพระเนตรก็กําลังเสียต้องทรงแว่นซ้อนแว่นถึงสองชั้นแต่ผลที่ได้รับก็คือพระยาพระหลสั่งประกาศกฎอายการศึกในทันทีแล้วก็ลงมือยิงกันด้วยปืนใหญ่ทางหลักสีในหลวงทรงเศร้าโศกมากถึงทรงพระภูษาดำในวันแรกที่รู้ว่ายิงกันตาย ตรัสว่าขอไว้ทุกข์ให้คนไทยที่ต้องตายโดยไม่จําเป็นสักหน่อยเถอดต่อจากนั้นมาอีกรัฐบาลก็แต่งคนให้ลงไปเชิญเสด็จในหลวงกลับมากรุงเทพแต่อย่างเดียวกราบทูลว่าเป็นห่วงในหลวงขอให้เสด็จกลับให้ได้ในหลวงทรงตอบว่าไม่มีอะไรควรจะห่วงเพรรัฐบาลเองก็ประกาศว่าซื่อตรงต่อพระองค์ท่านบรวรเดชก็ประกาศว่าซื่อตรงต่อท่าน และพวกเพชรบุรีก็ประกาศว่าซื่อตรงต่อพระองค์ท่านอย่างเดียวกันหมดและตามทางรัฐธรรมนูญท่านจะต้องทรงเป็นกลางไม่เป็นพวกใดถ้าทรงรับเชิญไปอยู่กับพวกใดก็จะเสียหลักทางพระองค์ท่านจึงเห็นว่าเมื่อได้ว่ากล่าวห้ามปรามจนไม่มีใครฟังเสียงแล้วก็ยังมีทางเหลืออย่างเดียวสําหรับพระองค์ท่านคือรักษาความเป็นกลางไว้ให้ได้ฉะนั้นต่อน,นี้ไปถ้าพวกใดผ่านหัวหินมา ก็จะจับปลดอาวุธไว้ทุกพวกสมเด็จพระนางเจ้าลำมไพพันนีพระบระมราชินีได้พระราชทานสัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ตอนนี้ว่าท่านวิบูรณ์หม่อมเจ้าวิบูลณสวัสดิ์วงศ์ซึ่งเป็นเลขานุการในพระองค์ได้เข้ามากราบบังคมทูลขอให้เสด็จแปลพระราชฐานไปประทับที่บางปะอินในหลวงทรงว่าไปทําไมกันบางปะอินไปให้บวรเดชจ,จับหรือไม่ไปอยู่นี่แหละ แล้วก็เรียกหลวงสอนสุรการให้ไปบอกว่าไม่ยอมเข้ากับใครทั้งสองข้างไม่ว่าข้างไหนจะเป็นกลางเฉยๆต่อมาทรงทราบข่าวว่าหลวงพิบูลสงครามจะส่งรถไฟมาเชิญเสด็จกลับก็รับสั่งว่ายังไม่กลับแต่ก็ทรงตัดสินพระไทยเสด็จพระราชด,ดำเนินสงขลาการที่ทั้งฝ่ายคณะปฏิวัติและฝ่ายรัฐบาลต่างก็อ้างว่า เป็นรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยกันทั้งคู่เป็นเหตุที่ทําให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องเสด็จพระราชดาเนินไปประทับอยู่ที่จังหวัดสงขลาอย่างยากลําบากเพื่อประกาศพระองค์เป็นกลางและป้องกันไม่ให้มีใครอ้างพระนามพระองค์เป็นเครื่องมือและหากพระองค์ยังคงประทับอยู่ที่หัวหินต่อไปก็อาจจะมีทหารมาสนับสนุนกลุ่มพระองค์เจ้าบวรเดชมากขึ้นความขัดแย้งก็จะขยายตัวออกไปอีกในการเสด็จไปประทับที่จังหวัดสงขลา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมีนาวาเอกพระยาวิชิตชนทีผู้บัญชาการฐานเรือและเรือรบส่วนใหญ่เป็นผู้ถวายอารักขาเนื่องจากพระยาวิชิตชนทีปฏิเสธที่จะใช้ปืนเรือยิงที่ม่านฝ่ายคณะปฏิวัติที่กรมอากาศยานดอนเมืองและสถานีหลักสี่บางเขนตามคำสั่งของรัฐบาลเพราะเห็นว่าเป็นคำสั่งที่ไร้มนุษยธรรมและจะททำให้ราชฎรซึ่งไม่รู้เรื่องด้วยเสียชีวิตอีกมากมาย ทหารเรือส่วนใหญ่จึงไม่ยอมทําตามคําสั่งพระยาพะหลที่ใช้อํานาจสั่งปืนเรือใหญ่ไปทลายบ้านทลายเมืองโดยไม่คํานึงถึงชีวิตประชาชนฝ่ายทหารเรือประกาศตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดโดยนําเรือรบจํานวนมากทยอยันไปถวายอารักขาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หวัวที่สงขลาพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสต่อคณะทหารเรือว่าถ้าฉันคิดรบก็คงจะรบเสียนานแล้วแต่ไม่ปรารถนาจริงๆ เพื่อให้คนไทยต่อคนไทยด้วยการต้องมารบเพื่อตัวฉันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีทรงประทับที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจนถึงเดือนธันวาคมโดยมีเรือรบของฐานเรือทยอยเข้ามาถวายความคุ้มครองอย่างหนานแน่นเพราะฝ่ายฐานเรือได้ตัดสินใจยึดใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้เป็นเจ้าชีวิตและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสูงสุดเป็นที่พึ่ง